มาดูเรื่องของพิธานะครับ เห็นบอกว่ายังไม่ฟันธงต้องลุ้นถึงโค้งสุดท้ายว่าใครจะมีโอกาสนั่งตำแหน่งนายกอบจ.อุดรธานี ควันหลงจากการลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครนายกอบจ.ที่จังหวัดอุดรธานีของพรรคประชาชน รวมทั้งอุดรโพลที่มีดราม่าจนเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ ล่าสุดช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชน ได้โฟนอินกับผู้สื่อข่าวโฮมเคเบิลทีวีได้พูดถึงการลงพื้นที่หาเสียงช่วยนายคณิศรขุดอิรัง ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.อุดรธานี ทั้งในเขตพื้นที่อำเภอบ้านดุงอำเภอเพ็ญและลานสังคีตหนองประจักษ์อำเภอเมืองอุดรธานี เห็นบอกว่าได้รับการตอบรับจากประชาชนมาฟังการอภิปรายนโยบายของผู้สมัครอย่างล้นหลาม บางช่วงบางตอนนะครับ คุณพิธาพูดถึงการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีในครั้งนี้บอกว่า ถึงตอนนี้ยังไม่สามารถฟันธงได้ เพราะไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าทำให้ผู้ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดบางคน อาจไม่สามารถมาใช้สิทธิ์ได้ คะแนนตรงนี้ก็จะเสียไป อีกทั้งยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ซึ่งตรงนี้หากรวมถึงอุดรโพลก็ยังวัดอะไรไม่ได้ ต้องวัดกันที่โค้งสุดท้าย ว่าแต่ละพรรคจะมีนโยบายอะไรมามัดใจประชาชน ซึ่งหากถามถึงพรรคประชาชน วันศุกร์นี้จะมีการลงพื้นที่อีกครั้ง โดยจะไปที่อำเภอกุมภวาปีและอีกหลายอำเภอ เพื่อไปนำเสนอนโยบายให้ประชาชนได้รับรู้ ถึงจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจว่าจะลงคะแนนให้ใครได้นะครับ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งเรื่องสาธารณสุขแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเยอะพอสมควร แต่ในมุมนึงนะครับก็เห็นว่ายังมีพี่น้องชาวอุดรจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเยอะพอสมควรนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจ ว่า 24 พฤศจิกายนนี้จะไปเลือกตั้งไหมใช่ไหมครับบางคนก็ห่วงร้านห่วงบ้านนะครับว่า ยังไม่รู้ว่าจะไปที่คูหาที่ไหนก็มีเยอะนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือยังไม่รู้ว่าจะเลือกพรรคไหนก็เยอะพอสมควรซึ่งก็พอเข้าใจได้เพราะว่าอุดรเนี่ยเป็นเมืองหลวงประชาธิปไตยที่ไปใช้สิทธิ์น้อยที่สุด ในประเทศไทยเนาะเป็นจังหวัดที่ใช้สิทธิ์น้อยที่สุดในประเทศไทยเมื่อการเลือกตั้งที่ผ่านมาเพราะว่า พี่น้องชาวอุดร คนวัยกลางคนเนี่ยก็ไปทำงานต่างประเทศกันซะเยอะโดยเฉพาะที่แถวอำเภอเพ็ญอำเภอหนองหานบ้านดุงอะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะมีแต่ผู้แก่ผู้เฒ่าก็พอจะเข้าใจได้ว่าก็เป็นห่วงบ้านไม่ถ้าจะไปเลือกตั้งก็ไม่มีใครพาไปหรือว่า ลูกเด็กเล็กแดงก็ต้องดูแลหรือว่าร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำก็ยังไงต้องคอยมีคนเฝ้าอยู่ก็อาจจะไม่สะดวกอะไรพวกนี้ก็พยายามอยากจะชักจูงอยู่แล้วก็ให้เพื่อนบ้าน ชุมชนช่วยกันเวลาไปก็อย่าไปคนเดียวพาคุณตาคุณยายไปเลือกด้วยเนี่ยมันก็จะน่าจะทำให้ คนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเยอะซึ่งมันก็จะดีกับระบบประชาธิปไตยแล้วเราก็จะได้ นายกอบจ.ที่เป็นตัวแทนของคนอุดรหมู่มากจริงๆนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็เข้าใจว่าทางโฮม อุดรโฮมเคเบิลเนี่ยก็คงถาม
ครับ
อุดรโพลที่มีออกมาครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ทางฝั่งของเบอร์2คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ เรียกว่าเป็นเฟกโพลว่าไม่จริงใช่ไหม
<laughs> ครับ
ตรงนี้ถ้าเป็นสิ่งที่ถามถึงตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ดูว่าใครนำใครในเรื่องของเบอร์1เบอร์2นะครับผมดู 50% ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
ครับ
ซึ่งก็ตรงกับการลงพื้นที่ของผมเมื่อ 2-3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ว่ายิ่งถ้าไปไกลหน่อยเนี่ยก็จะเจอผู้แก่ผู้เฒ่า พ่อแก่ แม่เฒ่าเยอะแยะนะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็มีลูกหลานเด็กๆซะเยอะเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจจริงๆหมายความว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่า1จะออกไปเลือกตั้งหรือไม่ไปเลือกตั้ง2ถ้าออกไปเลือกตั้งจะเลือกพรรคไหนก็ยังไม่ได้การตัดสินใจเพราะฉะนั้น การแข่งขันการเลือกตั้งนี้ก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าใครจะชนะก็ขึ้นอยู่กับว่ายุทธศาสตร์ 4-5 วันที่จะถึงเนี่ยถ้าพรรคประชาชนที่ผมเป็นผู้ช่วยหาเสียงมียุทธศาสตร์ไล่กวดนะยุทธศาสตร์ไล่กวด ลงพื้นที่ละเอียดนะครับว่าแต่ละอำเภอมี ทีมของสอบจ.หรือมีอดีตผู้ช่วยสสของพรรคก้าวไกลสมัยที่ได้คะแนนเยอะๆช่วยกันเดินตามกุมภาวาปีตามไปจนถึงนายูงด้วยซ้ำนะคือทางเราเนี่ยเราลงกันแบบละเอียดกว่าเร็วกว่าแม่นกว่าเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เรา ชนะได้ผมเห็นแล้วว่า จำนวนประชากรอันดับ1อำเภอเมืองอันดับ2กุมภาวาปีอันดับสุดท้ายนายูงมีอยู่ 25,000 ก็เข้าใจว่าคุณ คณิสรเนี่ยแกหาเสียงมาจะเป็นปีแล้วเนี่ยแกไปครบเกือบจะทุกอำเภอแล้วนะครับ20อำเภอ แล้วก็มีนโยบายที่เหมาะสมกับแต่ละอำเภออำเภอนี้เป็นอำเภอเกษตรกรมีปัญหาเรื่องไร่อ้อยราคาอ้อยไม่ดีไม่มีอุปกรณ์ในการตัดอ้อยอบจ.ก็ควรที่จะมีเครื่องจักรทางการเกษตรในการตัดอ้อยไว้ให้เกษตรกรสามารถที่จะยืมได้ในราคาถูกจะได้มีอุปกรณ์ช่วยถ้าเป็นภูพระบาทถ้าเป็นบ้านเชียงตรงนี้เป็นเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะก็น่าจะต้องมีนโยบายแบบนี้ถ้าเป็นทะเลบัวแดงช่วงนี้กำลังเริ่มจะมาแล้วนะการขนส่งลำบากไม่มีรถส่วนตัวก็ไปไม่ได้อันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าที่เมื่อเช้าผม ประกาศกลางรายการกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์ก็คือผมสนใจอุดรมากๆเพราะว่าเป็นเมืองที่มีมรดกโลก2แห่งอยู่ในจังหวัดเดียวกันจังหวัดเดียวในประเทศไทย รายได้การท่องเที่ยว 3,000 ล้านเองท่องเที่ยวจากต่างประเทศ300 ล้านเองผมก็เลยเสนอตัวไปก่อนเลยว่าถ้าคุณคณิสรชนะเนี่ยขอให้พิธามาเป็นทูตการท่องเที่ยวให้อุดรได้ไหมแล้วก็จะได้ให้คุณคณิสรเนี่ยช่วย ทำพวกคมนาคมขนส่งรถเมล์ไฟฟ้าที่เขาอยากจะทำอยู่แล้วเนี่ยแล้วมันก็ไปถึงที่ท่องเที่ยวพวกนี้ไปถึงคำชะโนดไปถึงบ้านเชียงไปถึงภูพระบาทไปถึงทะเลบัวแดงมีบ้านไทยพวนมีพิธีออกพรรษาอะไรทั้งหลายเนี่ยผมอยากจะเสนอว่าอยากจะทำให้อุดรเนี่ยเที่ยวได้ทุกฤดู ฤดูร้อนไปบ้านเชียงภูพระบาทฤดูฝนไปดู วนอุทยานไปดูน้ำตกไปดูคำชะโนด ฤดูใกล้หนาวแล้วเนี่ยขอให้ไปทะเลบัวแดงกันเยอะๆและแน่นอน เศรษฐกิจพวกนี้มันก็จะกระตุ้นขึ้นมาได้เหมือนอย่างที่หลวงพระบางทำเหมือนอย่างที่ปีนังมาเลเซียทำอะไรพวกนี้เงินเขาสะพัดมากอย่างปีนังที่มาเลเซียเนี่ย รายได้ต่อปีเขา 15,000 ล้าน
ครับ
มรดกโลกเหมือนกันของเรามรดก2ที่ใน1จังหวัดได้แค่ 3,000 ล้านน้อยกว่าเขา5 เท่าเนี่ยมันเป็นหน้าที่
ครับ
ของ ทูตพาณิชย์แล้วก็นายกอบจ.มีวิสัยทัศน์ก็สามารถที่จะทำได้
ครับ อ่า มั่นใจไหมครับจากลงพื้นที่
ก็ยังรู้สึกว่ามันต้อง ยังบอกไม่ได้นะครับตอนนี้ยังบอกไม่ได้เพราะรู้สึกว่ายังมีคนไม่เลือกยังมีคนตัดสินใจยังมีคน
ครับ
ไม่ตัดสินใจเยอะเกินไปกว่าที่จะฟันธงแต่มั่นใจว่าไล่กวดได้ถ้าในช่วง5วันที่จะถึงโค้งสุดท้ายเนี่ยทำงานเร็วกว่า ขยันกว่า แล้วก็แม่นกว่า แล้วก็มีนโยบายที่แบบซุปเปอร์ท้องถิ่นจริงๆรายอำเภอได้เนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะเปลี่ยนใจพี่น้องได้หลายที่อย่างศุกร์นี้ผมจะไปกุมภาวาปีนะกุมภาวาปีนี้เราทำการบ้านมาแล้วนะครับว่าเป็นอำเภออันดับ2นะจะมีประชากรอยู่ 150,000นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ตอนเราเป็นอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเราแพ้เพื่อไทยไป 2,000 คะแนนเอง
อืมครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้พรรคประชาชนคณิสรและพิธาขอเดินหน้าเข้าสู่ก้อนคะแนนเข้าหามวลชน เราก็จะหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ ในนโยบายรายอำเภอ แล้วก็เอาที่เห็นหวังผลได้ว่าก้อนคะแนนเนื้อคะแนนอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะไล่กวดได้แล้วก็สามารถที่จะในโค้งสุดท้ายเนี่ยให้เราเบียดเข้าเส้นชัยให้ได้ที่สุดนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นกติกาการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกติกาเลือกตั้งทั่วประเทศนะถ้าเลือกตั้งทั่วประเทศเนี่ยพี่น้องข้ามเขต ล่วงหน้าข้ามประเทศอยู่เกาหลีใต้ยังโหวตได้เลยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แต่พอเป็นอบจ.มันไม่มีพวกนี้เนี่ยทำให้คนมาใช้สิทธิ์น้อยอย่างเลือกตั้งอบจ.ปี63เนี่ยคนอุดรมาใช้สิทธิ์อยู่50 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองไม่ถึงเกินครึ่งมานิดเดียว
ครับ
ตรงนี้เนี่ยพวกที่เป็นการเลือกตั้งแบบ จัดตั้งมันจะทำได้ง่ายกว่าใช่ไหมว่าถ้ามีประชากร 1.5 ล้านมาใช้เสียงกัน 700,000 800,000 เพราะฉะนั้นได้แค่ 350,000 ก็ชนะก็สามารถที่จะ ทำงานได้ว่าโอเค 350,000 นี่ต้องทำยังไงให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนมาใช้สิทธิ์เยอะๆพวกนี้ก็ทำงานลำบากมากขึ้นแต่ว่าก็ต้องให้เชิงอัดไปก่อนว่าผมไม่ได้กล่าวหา นะผมไม่ได้กล่าวหาว่าทางคู่แข่งผมจัดตั้งในการเลือกตั้งอุดรครั้งนี้นะยังไม่เห็นนะครับ
ครับก็แสดงว่า ศุกร์เสาร์นี้คุณพิธาจะลงพื้นที่อุดรอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับเดินหน้ามุ่งสู่กรคะแนนพยายามที่จะไล่กวดให้ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ที่เราเห็นชัดก็คือกุมภวาปีนะครับที่ประชากรเยอะแล้วก็เราแพ้ไปนิดเดียวแล้วก็มีอีกเขตหนึ่งขออุบไว้ก่อนว่า เราแพ้อยู่ 5-6 พันคะแนนตอนปี 66 แต่ 6,000 กว่าคะแนนนั้นนะไปอยู่ที่ไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยก็แสดงว่า
อืม
ธิปไตยแต่ไม่ได้จะเป็นที่จะต้องเป็นเพื่อไทยอย่างเดียวมีก้าวไกลส่วนหนึ่งยิ่งถ้าเอาก้าวไกลบวกไทยสร้างไทยเนี่ยก็กลับมาเป็นเขตที่สามารถชนะเพื่อไทยได้ด้วยซ้ำไปเนี่ยก็เราก็จะทำงานกันอย่างละเอียดแล้วก็ทำให้เชียร์สนุกขึ้นนะครับก็ขอเมืองอุดรก็ถ้าใครชอบเชียร์มวยรองก็อาจจะเชียร์ได้สนุกมากขึ้นแต่ตอนนี้ใครเป็นมวยนำใครเป็นมวยรองผมว่ายังเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจนะเพราะว่าอย่างที่ประชากรจำนวนมากเนี่ยยังตัดสินใจว่าจะไปเลือกตั้งหรือไม่ไปเลือกตั้งดีก็ใช้โอกาสนี้ในการเชิญชวนเลยนะครับว่าอยากให้พี่น้องไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆอย่าลืมนะว่างบประมาณอบจ.ปีหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
1,200 ล้านบาทภาษีประชาชนทั้งนั้นภาษีพวกเราทั้งนั้นนะครับเราเข้าร้านสะดวกซื้อไปซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันก็เสียภาษีให้รัฐแล้วก็เอามาให้เขาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตลอดเวลา12ปีที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับอบจ.คนเก่า
ครับ
ก็ถ้าเอา12ปีแล้วเฉลี่ยว่างบอบจ.ตีซะว่าพันล้านนะ เอา12ปีคูณด้วยพันล้านนี่ 12,000 ล้านนะครับพี่น้อง เป็นงบประมาณภาษีของพวกเราที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของพวกเราทั้งนั้นก็ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากจะมาเปลี่ยนอุดร ก็ต้องขอความกรุณาพี่น้องออกจากบ้านออกจากร้านอาหารออกจากร้านขายของชำไปเลือกเบอร์หนึ่งกันเยอะๆครับคณิสรพรรคประชาชนหมายเลข